เดี๋ยวก็ไปลงในนั่นไปลงยูทูบ
โอเค
มังกรมานั่งดิมังกรมานั่งดิ
ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับวันนี้ช่างตั้มมาติดตั้งที่จังหวัด อะไรนะ
ปราจีน
ปราจีน
ปราจีนบุรีอำเภอกบินบุรีนะครับ
อำเภอกบิน
ตัวนี้เป็นพ่วงข้างสีน้ำเงินดำนะครับเป็นพ่วงข้าง VIP นะครับในราคา 16,000 ไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับราคา 16,000 ไม่รวมรถไม่รวมส่ง
ไปบอกไอ้จำนะ
นะครับฟังไม่ผิดนะครับ
ซาเล้งนี่ VIP นี่ซาเล้งนี่
แตกต่างกันที่ว่า
มิเตอร์นี่
คันนี้นะครับลูกค้าขอ ประตูนะครับ ที่ประตูเลยนะครับปกติแล้วประตูเนี่ยของช่างตั้มเนี่ยจะเปิดทิ้งลงนะครับแต่ตัวนี้ลูกค้าอยากได้แบบนี้ เห็นไหมฮะ ประตูแบบนี้ แบบ ถ้าพูดกันง่ายๆคือว่าประตูเปิด แบบประตูบ้านเลยอย่างนี้ครับก็ขึ้นได้ง่ายสะดวกอีกแบบหนึ่งนะครับตามมา ใกล้ๆมาดูใกล้มาดูใกล้ นี่เลยประตูแบบนี้เลยนะครับเปิดข้างเห็นไหมฮะ เปิดข้างเป็นพ่วงข้าง VIP นะครับราคาผมย้ำเสมอว่าราคา 16,000 ไม่รวมรถไม่รวมส่งเลือกได้ทุกสีทุกลายนะครับก็จะมี ไฟหน้าไฟหลังให้ไฟหน้าไฟหลังให้นะครับ มีเบาะพิง เบาะพิงข้างเบาะพิงหลังเบาะพิง ด้านฝั่งมอเตอร์ไซค์ก็มีให้นะครับแล้วก็มีตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กใหม่ยางใหม่โช้คใหม่ช่างตั้มเน้นเสมอว่าเป็นพ่วงข้างป้ายแดงนะครับเป็นพ่วงข้างป้ายแดงนะครับ
ไปเลี้ยวติดยังฝั่งนู้น
ตะกร้า เก็บของด้านหลังค่อนข้างจัมโบ้มากนะครับสำหรับท่านที่รักน้องหมาน้องแมวก็เอาให้น้องมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับอากาศถ่ายเทนะครับเอกลักษณ์ของช่างตั้มจะมีผีเสื้อ3ตัวนะครับจะมีผีเสื้อ3ตัวนะครับ
ไปเลี้ยวติดยัง
เท่านั้นถึงจะเป็นของพ่วงข้างช่างตั้มนะครับมี2ตัว1ตัวไม่ใช่ของช่างตั้มนะครับมาดูต่อนะครับตัวนี้ ตะกร้าเก็บของใต้หลังคาจัมโบ้มากนะครับก็สามารถเก็บกระเป๋านักเรียนได้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับดูกันยาวๆนะครับตามมาข้างหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ กระจกมองหลังมีให้นะครับมีเพิ่มเติมกระจกมองหลังนะครับมีกระจกมองหลังให้ อีกครั้งนะครับราคา 16,000 ไม่รวมรถไม่รวมส่งเลือกได้ทุกสีทุกลายนะครับเลือกได้ทุกสีทุกลายเราวันนี้เรามาส่งที่จังหวัดปราจีนนะครับจังหวัดปราจีนอำเภอกบินบุรีนะครับฟังไม่ผิดนะครับ ประตูตัวนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่จองคิวไว้แล้วช่างตั้มไลฟ์สดลงไปให้ดูนะครับชอบประตูแบบนี้ทักมาหาช่างตั้มหน่อยนะครับช่างตั้มจะแก้ไขสรุปงานให้ใหม่นะครับประตูแบบนี้นะถ้าชอบนะครับถ้าชอบนะแบบนี้นะครับประตูแบบนี้นะครับก็จะแก้ไขให้ใหม่นะครับ
ลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวจะให้ดู
ยัง
ขึ้นมานั่งแล้วนะดูนะครับเวลาการขึ้นของเรานะครับถ้าประตูแบบนี้ขึ้น
ไอ้เตี้ย
ก็จะง่ายหน่อยนะประมาณนี้ ปึ๊บ
นอนนู่นนอนนู่น
เนี่ยฮะ ขึ้นง่ายลงง่าย ถ้าจะลงเอื้อมมือนิดนึง เปิด ประมาณนี้เลยนะครับ ชัดเจนนะ ชัดเจนนะ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางด้วย Facebook ก็พิมพ์เข้าไปพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ หน้าเพจก็พ่วงข้างช่างตั้ม TikTok ก็พ่วงข้างช่างตั้ม นะครับ YouTube ก็พิมพ์เข้าไปพ่วงข้างช่างตั้ม เจอนะครับ เจอแน่นอน เบอร์โทรมีเบอร์โทรเบอร์เดียว เฟซเดียว เฟซเดียว TikTok เดียว YouTube เดียวนะครับ ของแท้นะครับ ถ้าคนอื่นทักไป ไม่ใช่ของช่างตั้มนะครับ ช่างตั้มมีเบอร์โทรเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับ ครับผม สวัสดีครับ มี
โปรโมชั่นจ้า
แถมเสื้อ แถมเสื้อครับผม
วันนี้ถึงสิ้นปีนะคะแถมเสื้อ
แถมเสื้อ <laughs> ครับผม เป็นบ้านพ่วงเงินพ่วงทอง โอเค ขอบคุณมากลูกค้าช่วยรีวิวนะครับ โอเคครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณลูกค้านะครับผม สวัสดีครับ